สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ อัน มาสวนค่ะพี่น้องนี่ ได้ปลาซิวค่ะปลาซิวปลากระดีนะคะ มาสวน แล้วทีนี้มันได้ มันได้ปลา ปลาลูกคอกไหมปลาช่อนน้อยไหม เดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่จะปล่อยนะคะ ปล่อยปลาปลาช่อนน้อยลงสระนี้นะคะ เราไม่เอาไปมันตัวเล็กนะคะ ปล่อยปลาช่อน เอาแต่ปลาซิวกับปลากระดีไปกินค่ะพี่น้อง ปลาช่อนเราจะจะปล่อย อันบักบักหอยอันนี้ก็กินบ่เป็นค่ะ โยนลงสระ นี่ค่ะปลาปลาช่อนเล็กๆนะคะ ปลาลูกคอกแหม อัน ย่าน ย่านเขาพาด เดี๋ยวทำกลวยค่ะ ทำกลวยช้อนเอา ก็สิได้อยู่ อัน ถ้า นั่น ได้อีหลีพี่น้องในกลวย ปุ๊บ เพราะว่า เขา มันมันน้อยโพด เอาไป เลี้ยงต่อไปปล่อยต่อค่ะ หมกปลาซิวนี่ก็พอกินแล้วค่ะพี่น้อง หมกปลาซิวร้อนๆเดี๋ยว เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราค่อยไป ไปเอาอีกนะคะ ไปช้อนเอาอีกเพราะว่าตอนนี้เรากวนมัน เรากวนมันก็เงียบละไม่มาแล้วปลาซิวเดี๋ยวรอสักแป๊บก่อน อันนี้เราช้อนปลาช่อนน้อยปลาลูกคอกนะคะ เอาไปปล่อยสระอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง ตัวกระตีดเดียวสหาออก นี่ค่ะ ตัวเล็กๆปุ๊บ โอ้ยได้บาทละตัวสองตัว มันสิโดดลงน้ำเอาใส่นี่ไว้ก่อน แน่ อย่าฟ้าวออกแม่ยังหายาก แน่ อย่าฟ้าวออก มายามหมักหอยจุ๊บกันค่ะพี่น้อง เอาไม้ เอาไม้จุ่มไว้ เดี๋ยวเรา มาดูว่าหอยจูบหอยจุ๊บ จะมาจับไหมนะคะ อันนี้ก็ได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียวพี่น้องหอยจุ๊บ มื้อนี้หาปลาค่ะหาปลาหาหอย ไงมันมีหอยเชอรี่ละหลายพี่น้อง อันเอาไม้ค้ำ ไม้ค้ำอันต้นบัก ม่วงนี่แหละค่ะนี่ โอ้นี่ได้ได้หอยจุ๊บตัวหนึ่ง นี่ค่ะหอยขม ได้หอยขมอยู่ค่ะนี่นี่ กินเป็นแต่หอยขมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หอยขม เก็บง่ายๆ เอา ได้อยู่ต้นเสา นี่ค่ะ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย ตัวอ้วนแต่หอยอันนี้กินบ่เป็นค่ะ ตามต้นเสา เก็บตามต้นเสา ถ้าลงน้ำได้ลงไปได้คือสิได้หลายอยู่เนาะพี่น้อง หาเบิ่งฟังนี่ก่อนจ้ะ ซ้ำนี่ก็ได้พอแจวพอกินแล้ว ได้หลายตัวอยู่ค่ะพี่น้อง อุ๊ย อันนี้บักหอยเชอรี่ สีทอง กินเป็นแต่บักหอยจุ๊บค่ะ หอยจุ๊บกินเป็นอยู่ อุ้ยหลุดมือ หลุดมือไปหน่วยหนึ่ง โอเคละ ได้พอแล้วค่ะ ได้กุ้ง ได้ซิว ได้หอย ส่วนใหญ่จะเป็นหอยเชอรี่ มามามาค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน โชคดีมีความสุขค่ะ ได้บักหอยเพิ่มค่ะพี่น้อง ได้กุ้งได้ซิวได้หอยนะคะ ได้บักหอยไปใส่ซุปบักเขือ ได้ปลาซิวไปหมกค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ